อีผาก
มึงเนี่ยเนาะเอ้ย ซื้อเดียวกันนะซื้อเดียวกันนะซื้อ ต้องบอกว่าวันนี้เป็นเกียรติอย่างสูงยิ่งนะครับกับเวทีระเบียบวาทะศิลป์นะครับที่ คุณนัทหรือว่าครูนัทโค้ชนัทนะฮะได้ให้เวลาแล้วก็มาพบปะพี่น้องแฟนๆเสื้อต้อนรับจากปากพี่น้องครับ
สวัสดีค่ะ ฝากเนื้อฝากตัวกับพี่น้องทุกท่าน นัทนวพัฒน์นะคะ หรือว่าทุกท่านก็จะรู้จักหนูในนามนัทไมค์ทองคำนะจากเวทีไมค์ทองคำนะวันนี้เป็นเกียรตินะคะได้มาพบปะกับแอบตื่นเต้นเหมือนกันนะคะเนี่ย น้ำพึ่งเดือนห้าใครว่ามันหวาน องุ่นสามพึงที่หวานยังไม่ได้ครึ่ง หวานบาดอุราต้องตาติดตรึง ตากลมเอวกลึงคิดถึงแต่ตา หวาน หวานทั้งวาจาหวานตาหวานใจ ซาบซึ้งสวงใน หัวใจ เสียวสัน หวานกิริยาหวานที่ตา แสนหวานซาบซึ้งสวงมานช่างหวานจับใจ ขอบคุณค่ะ สวรรค์คงส่งลงมาให้เจอหรือเธอ นั้นแปลงร่างได้ เหมือนต้องมนตราหรือนางฟ้าลงมาจากไหน แทบหยุดหายใจเมื่อได้มองตาผู้นั้น ตาเหมือนแสงดาววับวาวบนฟ้า แข่งแสงมันตา สบตายังพา ไว้วันทำบุญร่วมชาติจะขอตักบาตรร่วมขัน คงมี สักวันจะมันมาจ้องมองตา โอ้ยตื่นเต้นคือกันได้ค่ะเนี่ยขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ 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 ฝากเนื้อฝากตัวกับทุกท่านด้วยนะคะ สวรรค์คงส่งลงมาให้เจอ หรือว่าเธอ นั้นแปลงร่างได้ เหมือนต้องมนตราหรือนางฟ้าหลุดมาจากไหน แทบหยุดหายใจ เมื่อได้มองตาผู้นั้น ตาเหมือนแสงดาววับวาวบนฟ้า แห่งแสงจันทรา สบตาพา ไว้วันทำบุญร่วมชาติ จะขอตักบาตรร่วมขัน คงมี สักวันจะมันมาจ้องมองตา ปลูกรักร่วมตน มาสร้างกุศลร่วมกัน คงมี สักวันจะมันมาจ้อง มองตา ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ โอ้โห ตื่นเต้นเหมือนกันนะคะ ก็ หลายท่านอาจจะไม่คุ้นบางคนอาจจะพอได้รู้จักเพลงบ้างนะคะ บางท่านอาจจะยังไม่รู้จักนะคะ โอ้ยขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ โอ้ยขอบคุณค่ะ คุณหน้าเหมือนเจอกันในบริษัทนะที่เราอะ นะคะ ก็คือก่อนหน้านี้ตอนประกวดเนี่ย ตอนนั้นยังละอ่อนนะคะ ยังเพิ่งอายุยังเพิ่งประมาณ 22 ปีนะคะ ปีนี้ก็ 30 แล้วนะคะ แล้วก็ อาจจะ บุคลิกอาจจะดูเปลี่ยนไปนะคะ หมายถึงว่าจากก่อนหน้านี้ก็ไม่ได้ใส่แว่นตานะคะ ก็ผลงานเพลงนางฟ้าตอนนั้นเพิ่งก็เป็นซิงเกิลแรกของหนูนะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็ อายุเริ่มเยอะขึ้นนะคะ ก็เลยต้องใส่แว่นตาแล้วมองไม่ค่อยจะชัดแล้วนะคะตอนนี้ โอเคค่ะ ฟังกันต่อนะคะ นำผลงานเพลงช้ามาฝากทุกท่านอีกสักหนึ่งผลงานเพลงนะคะ เป็นผลงานเพลงเก่าๆของ RL ยอดรักนะคะ ถ้าถูกอกถูกใจไงก็ช่วยปรบมือดังๆด้วยนะคะ คนหัวใจโทรมค่ะเพลงนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ คนหัวใจโทรมเป็นลมหมดแรง เพราะคนชื่อแดง หลบลี้ นี่นา เธอทิ้งพี่เลย ไม่เคยคืนมา อยากรู้นักหนา ไป ร้ายหรือรุ่ง คนหัวใจโทรมเป็นลมอ่อนล้า เพราะเธอชอบมา บอกรักให้ยุ่ง เธอคิดเช่นไร หนีไปเมืองกรุง อยากรวยเงินทุง จึงทนไม่ไหว เธอบอกให้รักแล้วหากใจ เธอรู้ไหมว่าพี่ช้ำแค่ ไหน กลับมาพี่ที่รักพี่ยังอภัยเริ่มต้นกันใหม่ ได้ไหม คน ดี คนหัวใจโทรมเป็นลมหมดแรง เพราะคนชื่อแดง ไม่นึก ถึงพี่ โปรดคิดเมตตา ย้อนมาบ้างสิ เธอมาในนี้ ใจ พี่ เสื่อมโทรม เดี๋ยวมีผลงานเพลงเร็วๆมาฝากทุกท่านด้วยนะคะ เธอ หลอกให้ รักแล้วหากใจ เธอรู้ไหมว่าพี่ช้ำแค่ ไหน กลับมาพี่ที่รักพี่ยังอภัยเริ่มต้นกันใหม่ ได้ไหม คน ดี คนหัวใจโทรมเป็นลมหมดแรง เพราะคนชื่อแดง ไม่นึกถึงพี่ โปรดคิดเมตตา ย้อนมาบ้างสิ เธอมาได้ ใจ พี่ เสื่อมโทรม
เสียงปรบมือให้คุณนัทไมค์ทองคำครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้โห
แต่กี้หนูเป็น
มาแล้ว
FC แล้วอยู่
โอ้ย คือเดี๋ยวนี้ก็เป็นโยนะครับ
โรงเรียนมัธยมด่านขุนทด
ป้า
ท่านใดที่ต้องเท้าความนะเรื่องของโรงเรียนมัธยมด่านขุนทดเนี่ย
ครับ
เมื่อย้อนไปเมื่อหลายปีนะคะ สมัยรายการชิงช้าสวรรค์ยังเป็นช่อง 9นะคะหนูคือนักร้อง้นำของโรงเรียนมัธยมด่านขุนทดซึ่งตอนนั้นก็กระโปรงสั้นเลยค่ะตอนนั้น
โอ โอ
ค่ะรอง้เท้าส้นสูงลงกระโปรงสั้นเลยตอนนั้น
สรุปให้ถามก่อน
ค่ะ
น้องนัทนี่เป็นคนที่ไหนครับ
เป็นคนโคราชค่ะ
คนโคราช
จ้า
อำเภอ
อำเภอเทพารักษ์ค่ะ
เทพารักษ์แต่มาเรียนอยู่ด่านขุนทด
ค่ะ ใช่ค่ะ
โอ้โหอันนี้แม้ใน TikTok แม่อยากเห็นเอ็มออนนี่คู่สอนร้องเพลง
จ้า
ครูคะ
มือนี่
พอดีปั้นเด็กอยู่ตอนนี้ก็เลยว่าจะเอาส่งเข้าดาวรุ่งปีหน้า
โอ
ค่ะ
ครู้ช่วย train หน่อยสิ
นี่เดี๋ยวครูขออนุญาตก่อนขอโชว์พลังเสียงให้ฟังหน่อยสาวเพชรบุรีเวอร์ชั่นของน้องนัทหรือว่าครูนัทของเรา
ได้เลยค่ะ ได้ ได้ค่ะ
ท่อนที่ร้องยากที่สุดท่อนนี้คือท่อนไหนครับ ที่ประหารที่สุดเลยกับเพลงสาวเพชรบุรีสำหรับนักร้องประกวด
ที่จริงก็ยากทุกท่อนค่ะเพราะทำนองเดิมเดียวกัน
ขอฟัง simple นะ
อ่ะ ได้ค่ะ หนุ่มทุ่งกระโจมทอง ฝากเพลงรักลอยล่องสู่ห้องใจฉัน
ครูขา
ค่ะ
ร้องมาลูกสาวหนูเปียบเลย
ค่ะ
เดี๋ยวลูกสาวตัวไม่ไผ่
ใครคะ
มีลูกสาวเดี๋ยว
เอามาเอมอน
เอาดู
ครูฝากลูกเหมือนกัน
ค่ะ
มีลูกเหมือนกันครับ
โอ้ย
มา
อยากเรียนเหมือนกัน
ลูกฉันก็ใส่น้อบาทนี่โอ้
เอา
มีลูกเหมือนกันครับลูกจะส่งมาเรียนนะครับ
ค่ะ
ครูนัท
สู้เขาเด้อโม
เดี๋ยวครูนัทครับ
จ้า
วันนี้ครูนัทมาเป็นโค้ชตัดสินเลย
โอ้โห
ระหว่างลูกเอมออนกับลูกพิธีกรปากหวานนี่ใครจะเสียงดีกว่ากันจะไปไมค์ทองคำได้
โอ
อย่าฝ่าเบาลูก้ อย่าฝ่าเบาเด้อเขาที่เห็นเสียงเฮาเขาจะว่า เขาที่กลัว
อันนี้คือจะให้ตัดสินเสียงหรือว่าตัดสินเรื่องบุคลิกด้วยคะนี่เดี๋ยวดูก่อนเด้อ
เอาทั้งสองเอาทุกอย่างเลยครูครับเอาทุกอย่างเลยวันนี้ครับวันนี้บ้านสุสินส่งเพลงอย่างประกวดเอา
จ้า โอ้ย
เอาก็ต้องเป็นเพลงประหารแบบคู่นี่แหละเนาะ
สาวเพชรบุรีโอ้ยครูขอตัวอย่างอีกนิดนึงครับ
แม่
sample ให้นักร้องฟังหน่อยครับ
ตัวอย่าง แกะเอางั้นร้องตามนี้เลยนะไล่ร้องตามนี้เลยนะคะแกะเลยนะก๊อปปี้เลยนะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
มึงฟังครูไว้
โอเค
เบิ่งเพิ่นลูก
โอ้ยคือจ้องคักจ้องแน่
กูให้เบิ่งเวลาลองเพิ่นว่ามันให้เบิ่งแล้วสิงเพิ่น
จ้า เอ้าสาวเพชรบุรี
ค่ะ
หนุ่ม ทุ่ง กระโจมทอง
ครูเอาแค่ท่อนนี้ก่อน ให้แกะฝั่งนั้นก่อนเลย
มึงบอกไปเลยบ้านมึงอยู่ปทุมมึงอย่าได้กลัวเด็กเวิร์กพอยต์เก่ามาก่อน
พี่
ทำงานเวิร์กพอยต์นะครับ อันนี้เป็นน้องโจ๊กเป็นทำงานเวิร์กพอยต์มาก่อนเรื่องจริง
โอ้โห
อยู่ฝ่ายแผนกกองเชียร์
อ่ะสุดยอด
รับจ้างเชียร์มาก่อน หนุ่ม ทุ่ง กระจูนทอง แค่นี้ก่อนนิดเดียวขอฟังฝั่งนั้น
ว้า ลูกขอเยี่ยมยอดมากจ้าเอา
นับถึงคุณพ่อคุณแม่ รักเลือกถึงหอดคุณหมาน้อยคุณ ลองดีๆลูก ดีว่าดีคู่เพนสิปรับแก้ให้ปีหน้า
โอ้นี่ตีผู้จัดการแต้วสุกัญญา
ปีหน้าจะส่งเข้าอยู่บ้านดาวรุ่ง ดีไม่ดีอาจจะส่งเข้าไมค์ทองคำเลยเพราะว่าฟังแล้วเนื้อเสียงน้องดีมาก
โอ้ขอฟัง
ค่ะ
จัดไปลูก
นี่
หนุ่ม ทุ่ง กระโจ
เดี๋ยว
อย่าง
ผู้ใดอยู่ทางหน้าไปซื้อผ้าห่มมาให้ลูกฉันเนี่ย
ลูกมันเป็นไง
สงสัยลูกฉันจะหนาว
โอ้ นี่ เดี๋ยวฟังลูกกูอีกเพลงนี้เพลงผู้นัดสอนประจำอยู่ในติ๊กต็อก
ที่
น้ำตาอีแขที่มึงเรียนประจำเลยน้ำตาจระเข้
น้ำตา น้ำตา จ ระเข้ ลองไห้ แต่ใจ นั้นเป ต้อง
ได้ไหมครู ตรงคีย์ไหมครับได้ไหมครับ
โอ้เพิ่งเคยเห็นนี่นะคะร้องเลยคีย์ต้นฉบับไปอีกนะคะเมื่อกี้
ครูคะ
สูงมากค่ะ
ครูสอนคอร์สเท่าไหร่คะสนใจจะส่งลูกไปเรียนค่ะ
อ๋อแต่ว่าแนะนำอย่างนี้นะคะเอาเงินที่จะมาซื้อคอร์สเนี่ยซื้อผ้าห่มก่อนเลยเบื้องต้น
สงสัยอากาศแถวแถวกินซ่ามันหนาวนะคะ
เอาอย่างนี้ขอบคุณน้องโมกับน้องโจ๊กด้วยเสื้อได้เสื้อได้พี่น้องครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
เอาล่ะวันนี้ครูนัทหรือว่าน้องนัทมาแล้ว
ค่ะ
มาเวทีหมอลำต้องลองหมอลำด้วยบัดเนี่ย
ได้ค่ะ
มูนี่สิลองเพลงอย่างพี่น้องฟังอีกสองเพลงอ่ะ
ไงง่อง